น้อง น้อง ป้อของน้องมีบ้านก่อ
ขายก่ะ เนี่ย ตึงจะขายนะ หมูตั๋วเนี่ยมันฮ้องวันค่ำนี่
บ่ใจ้ บ่ใจ้ ถามว่าป้อของอี่น้องอยู่บ้านก่อ
ก็เปิ้นตึงว่าจะขาย จะขาย โอ้ อ้ายนี่อู้บ่ฮู้เรื่อง เอ้ย หูบ่ดีเหียก่ะ
เฮ้อ ใผหูบ่ดีกั๋นแน่ สาวหูหนวกอู้บ่ฮู้เรื่อง จะไปละ
เออ เออ เนี่ย อันถ้าอ้ายจะซื้อแต๊ๆ นะ เดี๋ยวถ้าอี่แม่มาก็ถามอี่แม่หื้อบึดแมลงปู้นเน่ออ้ายเน่อ อันอี่แม่ ตะกี้นะ มีอ้ายหยังก็บ่ฮู้มาถามซื้อหมูอะ อี่แม่จะขายก่อ
โห อก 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 อกเถอะ อกเถอะ ตั๋วน้อยๆ มึงยังมาแห่นใค่ได้ลูกใค่ได้ผัว ฮะ
บ่ใจ้นะอี่แม่ เฮาก็บ่ใจ้จะลู่ขายหรอก ข้าเจ้าก็ตึงบอกหื้อว่า ถ้าอี่แม่ไปเหียก่อน หื้อมาถามอี่แม่ปู๊น
โอ้โถ ธัมโม สังโฆ ห้ามเต้าใดมึงตึงบ่ฟังบ่ รอป้อมึงมาก่อนเด้อ แห่นบ่ แห่นเต็มตี้ แห่นเต็มตี้ ป้อมึงมานี่กะเดีย อี่น้อยนะ มันใค่ได้ลูกใค่ได้ผัว ข้าสอนมันเต้าใดก็บ่ฟัง สูมานี่ลองสอนมันผ่อลอ
โห แม่มันจะไปมาหาเรื่องใส่ข้าเน่อ ฮะ ตึงวันนี้ข้าไปปั๋นอกปั๋นใจ๋หื้อใผ ข้าก็บ่ได้แลผ่อคนนั้นคนนี้หรอ อู้อย่างอี้บ่มีเหตุผลโลนี่
ก็นั้นเนาะ ก็ข้าตึงบอกแล้ว มันตึงบ่ฟัง เต็กแล้วเต็กแถม มันตึงจะเอาติ๊กๆ เน่อสูเน่อ
เอาอย่างอี้ก็แล้วกั๋นปะ ถ้าสูบ่เจื้อข้า หื้อสูไปถามมันเลย บัวแก้วนะ ข้าเกยไปแอ่วบ้านมันกี่เตื้อ ไปถามมันเลยปะ ไปตวยกั๋นบ่าเดี่ยวนี้ปะ
สูจะมาโอ้อี้มันก็ตึงบ่ถูกเน่อ อี่น้อยนี่นะ อายุมันยังบ่เถิง 20 เตื้อ แถมน้อยนะมันจะละเป๋นแม่ฮ้างเน่อ สูนี่แหละมันจะได้เลี้ยงหลานฮู้ก่อ
ปอ ปอ จะไปมาปากนัก ข้ารำคาญละ เอาอี้ ถ้าจะละก็จะได้จ๋นเป๋นนะ รอหื้อไอ้น้อยเข้ามาก่อน ถ้าไอ้น้อยมาละอู้หื้อลูกหื้อเต้าได้ฟังเหีย ละก็ละ บ่เป๋นหยัง ละก็ละ หั้น ไอ้น้อยมาหั้นพอดี ไอ้น้อยมานี่ก่อน บ่าเดี่ยวเนี่ย แม่มาหาเรื่องใส่ป้อ ว่าป้อนะไปลักเมาคนนั้นคนนี้ อู้อย่างอี้มันบ่ถูกลูกไอ้น้อย
โอ้ ใผบ่ถ้ามาห้ามเฮาอี่ป้อ เฮาตึงจะบวช เฮาเป๋นเณรมา 3 ปี๋อะ บุญผ้าเหลืองเฮายังบ่เสี้ยง มันบ่ครบแจ้งจีวรเตื้อ ใผบ่ถ้ามาห้ามเฮา เฮาตึงจะบวช จันตา อ้ายตึงจะบวชแถมเน่อ
โห โห ไอ้น้อย ไอ้น้อย อย่ามาลงกับข้าเจ้าคนเดียวเนี่ย ข้าเจ้าก็บ่ได้ตกลงจะขายหมูหื้อเปิ้นเตื้อลอ ข้าเจ้าตึงว่าหื้อถามอี่แม่ก่อน ถามอี่แม่ก่อน อี้บ่ยาก
โห ก็อี่ตาเนี่ยมาเป๋นใจ๋แม่มาแถมละ อะหยังกั๋นเนี่ยบ่าเดี่ยวนะฮะ เอ้า ละก็ละ บ่เป๋นหยัง เก้าจะละ 10 จะละ ไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นเหียก่อน กิ๋นข้าวแล้วสูจะละข้าก็ตึงบ่ว่า ปะ